กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชม 13 ค้างคาวที่แปลกประหลาดที่สุดบนโลกใบนี้ครับ ถ้าพูดถึงค้างคาว หลายๆคนคงจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่านกมีหูหนูมีปีก ซึ่งนั่นก็เป็นคำที่อธิบายลักษณะของมันได้เป็นอย่างดี แต่จริงๆแล้วค้างคาวยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์และลักษณะแปลกๆอีกมากมาย โดยที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับ วันนี้ไทยบันเทิงจึงขอพาชมค้างคาวแปลกๆจากทั่วโลก มาลองดูกันว่าจะมีค้างคาวสายพันธุ์อะไรกันบ้างครับ สายพันธุ์ที่ 1 Banana Bat ค้างคาวสายพันธุ์พิเศษที่พบได้ทางแถบตะวันตกของเม็กซิโก จุดสังเกตของค้างคาวชนิดนี้คือจะมีปากที่ยาวมากที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดของตัวมันครับ ส่วนสาเหตุที่มันชื่อนี้ก็เพราะมันมักจะถูกพบในสวนกล้วยนั่นเองครับ ถัดมาสายพันธุ์ชนิดที่ 2 Ghost Bat ค้างคาวผีที่มีขนสีขาว และพบได้ในเขตป่าฝนร้อนชื้นตั้งแต่ประเทศเม็กซิโก จนไปถึงบราซิล และในแถบเกาะตรินิแดดในทะเลแคริบเบียน ค้างคาวผีเป็นสัตว์ที่รักสันโดษ พวกมันใช้เวลาตอนกลางวันอยู่ใต้ใบต้นปาล์มและออกหากินเพื่อล่าผีเสื้อและแมลงอื่นๆ ในเวลากลางคืน ถัดมาสายพันธุ์ที่ 3 Chapin's Bat ค้างคาวที่มีทรงผมแปลกที่สุด โดยตัวผู้จะมีลักษณะทรงผมที่โดดเด่น เพื่อดึงดูดตัวเมียในระหว่างฤดูผสมพันธุ์ ค้างคาวชนิดนี้จะกินพวกแมลงและอาหารอยู่ในเขตป่าฝนในแถบแอฟริกากลางครับ ถัดมาค้างคาวสายพันธุ์ที่ 4 Winkle Face Bat ค้างคาวสายพันธุ์กินผลไม้นี้ถูกพบในเขตเม็กซิโกและอเมริกากลางครับ โดยเป็นที่รู้จักกันในภาษาท้องถิ่นว่า Murciélago Viejito ที่แปลว่าค้างคาวแก่ หรือ Murciélago Zopilote ที่แปลว่าค้างคาวอีแร้ง โดยจุดเด่นของมันคือใบหน้าที่ไร้ขนยับย่น นอกจากนั้นมันยังมีผิวหนังพังผืดที่ใช้ออกมาปิดหน้าของมันเวลาหลับอีกด้วยครับ ถัดมาค้างคาวสายพันธุ์ที่ 5 Big Ear Bat ค้างคาวกินแมลงสายพันธุ์นี้มีจุดเด่นตรงที่มันมีหูที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับร่างกายของมันครับ ซึ่งนั่นทำให้มันมีประสาทรับรู้ทางการได้ยินที่ดีกว่าค้างคาวชนิดอื่น โดยค้างคาวชนิดนี้ถูกพบหลายแห่งบนโลกใบนี้ครับ ถัดมาค้างคาวที่ 6 Fishing Bat ค้างคาวขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ในเม็กซิโก อเมริกากลางและอเมริกาใต้ สิ่งที่แปลกสำหรับค้างคาวพันธุ์นี้ก็คือ มันจะกินปลาเป็นอาหารเสียส่วนใหญ่ วิธีล่าปลาของมันก็คือการพุ่งลงไปใช้เล็บตะปบปลาบนผิวน้ำ นอกจากนั้นมันยังมีญาติๆที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่เล็กกว่า ซึ่งพวกมันจะหากินโดยการกินแมลงน้ำแทนครับ ถัดมาค้างคาวสายพันธุ์ที่ 7 Ghost Face Bat ถ้าคุณคิดว่าค้างคาวหน้าแก่ยับย่นน่าเกลียดแล้ว ต้องมาเจอกับค้างคาวหน้าผีตัวนี้ ที่อาศัยอยู่ในแถบประเทศสหรัฐอเมริกาจนไปถึงเปรู ลักษณะเด่นของมันคือการที่มันแทบจะไม่มีจมูก มีผิวหนังที่แข็งแปลกบนใบหน้าและหน้าผาก ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้จึงทำให้มันเป็นค้างคาวที่อัปลักษณ์ที่สุดก็ว่าได้ครับ ถัดมาสายพันธุ์ที่ 8 Sucker Foot Bat ค้างคาวที่มีถิ่นกำเนิดในแถบมาดากัสการ์ โดยมันจะใช้ปุ่มที่มีลักษณะเหมือนถ้วยที่อยู่บนปีกและข้อเท้าของมันยึดติดไว้กับใบปาล์มและพื้นผิวเรียบๆอื่นๆ แต่ทุกวันนี้เป็นที่รู้กันว่ามันไม่ได้ใช้การดูด แต่มันสามารถผลิตสารเหนียวคล้ายกาวออกมาเพื่อยึดเกาะคล้ายๆกับสัตว์จำพวกซาลาแมนเดอร์และกบในต้นไม้ ถัดมาสายพันธุ์ที่ 9 Tube Nose Fruit Bat ค้างคาวที่มีจมูกที่แปลกสุดๆนี้ถูกพบในปี 1984 ในเขตป่าฝนประเทศฟิลิปปินส์ โดยถือว่าเป็นค้างคาวที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งครับ ความแปลกก็คือบนจมูกของมันจะมีลักษณะคล้ายท่อแปลกๆ คล้ายคนเอาสำลีมาอุดจมูกไว้ ส่วนของโปรดของมันก็คือผลมะเดื่อและผลไม้อื่นๆ แต่บางครั้งก็อาจกินแมลงด้วยครับ ถัดมาค้างคาวสายพันธุ์ที่ 10 Hammerhead Bat ไม่ใช่มีแต่ฉลามที่หัวค้อน แต่ค้างคาวหัวค้อนก็มีอยู่บนโลกครับ โดยมันเป็นค้างคาวขนาดใหญ่ที่ถูกพบในเขตป่าฝนของแอฟริกา จุดเด่นของมันก็คือตัวผู้จะมีลักษณะหัวคล้ายกับค้อนครับ โดยเอาไว้ใช้สร้างเสียงสะท้อนที่ดังมากขึ้น ในการเรียกเพื่อดึงดูดตัวเมีย โดยปกติแล้วมันเป็นค้างคาวกินผลไม้ครับ แต่บางครั้งก็กินแมลงเช่นกัน ถัดมาสายพันธุ์ที่ 11 Painted Bat หรือมีชื่อไทยว่าค้างคาวยอดกล้วยผีเสื้อหรือค้างคาวสี โดยเป็นค้างคาวที่ค่อนข้างหายากครับ แต่ก็พบได้ทั่วไปตั้งแต่อินเดีย พม่า ตอนใต้ของจีน ไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย จุดเด่นของค้างคาวชนิดนี้คือสีสันของมันที่เป็นสีส้มสลับดำสวยสดใส ถือเป็นค้างคาวที่มีลักษณะสวยงามที่สุดสายพันธุ์หนึ่งครับ ถัดมาสายพันธุ์ที่ 12 Bumblebee Bat หรือที่รู้จักกันในชื่อค้างคาวคุณกิติ ถือเป็นค้างคาวที่จัดอยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ พบได้เพียงภาคตะวันตกของประเทศไทย และตะวันออกเฉียงใต้ของพม่า ตามถ้ำหินปูนริมแม่น้ำ จุดเด่นที่สุดของค้างคาวคุณกิติก็คือการที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกครับ ซึ่งสูสีกับหนูผีจิ๋ว โดยมีลำตัวยาวเพียง 3 เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง 2 กรัมเท่านั้น ถัดมาสายพันธุ์ที่ 13 Golden Carpet Fruit Bat ค้างคาวหายากใกล้สูญพันธุ์ที่ถูกพบในป่าของประเทศฟิลิปปินส์ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 3,600 ฟุต ถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ โดยขนาดปีกของมันเวลากางออกมีความกว้างถึง 1.7 เมตร และมีน้ำหนักตัวราว 1.2 กิโลกรัม หลายๆ คนที่เจอมันมักจะคิดว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดหรือนกยักษ์โบราณมากกว่าที่จะคิดว่ามันเป็นค้างคาวครับ ยังอยู่ต่อกันที่เรื่องของค้างคาวครับ ไดโนเสาร์มีปีกคล้ายค้างคาวอายุ 163 ล้านปี ถูกพบในจีนครับ อย่างที่หลายๆ คนทราบกันดีว่าโลกของเราเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน มีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่เราเรียกว่าไดโนเสาร์เดินอยู่เพ่นพ่านเต็มไปทั่วทุกพื้นที่ ซึ่งมันยากที่จะจินตนาการได้ว่าการอาศัยอยู่บนโลกในสมัยนั้นจะเป็นอย่างไร โชคดีที่มนุษย์เราในปัจจุบันนี้ยังพอที่จะค้นพบหลักฐานเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการมีอยู่ของไดโนเสาร์บนโลกของเราเมื่อหลายล้านปีก่อน จนทำให้เราพอเห็นภาพคร่าวๆได้ว่าไดโนเสาร์แต่ละตัวมีลักษณะเป็นอย่างไร เมื่อเร็วๆนี้สำนักข่าวจากประเทศจีนรายงานว่ามีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ทำการค้นพบซากฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ในประเทศจีน และตัวอย่างที่ค้นพบได้มีสภาพสมบูรณ์ที่สุดอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน เจ้าไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่นี้ถูกระบุว่าอาศัยอยู่บนโลกเราเมื่อประมาณ 163 ล้านปีก่อน โดยมันถูกตั้งชื่อว่าแอมบอปเทริกซึ่งในภาษาลาตินแปลว่าปีกคู่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือไดโนเสาร์ชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับนกที่มีขนคล้ายกระรอก มีหางยาวเป็นแฉกๆ และมีปีกคล้ายค้างคาว มินหวังนักบรรพชีวินวิทยา ผู้ชำนาญวิชาที่ว่าด้วยสัตว์และพืชดึกดำบรรพ์ของจีนกล่าวว่า สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับผมก็คือ มันแสดงให้เห็นว่าไดโนเสาร์มีวิวัฒนาการทางโครงสร้างที่แตกต่างกันมากๆ จนทำให้มันสามารถบินได้แอมบอปเทริกซ์เคยถูกพบมาก่อนแล้ว ย้อนกลับไปในปี 2017 มีชาวนาในประเทศจีนคนหนึ่งได้พบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตมีปีก โดยครั้งนั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจเป็นหนึ่งในสายพันธุ์นกกลุ่มแรกๆของโลกใบนี้ แต่หลังจากที่ได้พยายามแกะเอาเศษหินออกอย่างระมัดระวัง พวกเขาก็พบว่ามันไม่ใช่นกเช่นเดียวกับนกในปัจจุบัน แต่มันคือไดโนเสาร์ที่มีปีกคล้ายค้างคาว และนั่นคือครั้งแรกที่มีการค้นพบเจ้าแอมบอเทริกซ์เป็นครั้งแรก แต่ในครั้งนั้นสภาพของมันยังไม่สมบูรณ์ พอที่จะบอกอะไรได้มากสักเท่าไหร่ ส่วนการค้นพบล่าสุดทำให้นักวิทยาศาสตร์พบว่าแอมบอเทริกซ์เป็นไดโนเสาร์บินได้ที่กินสัตว์เป็นอาหาร ถึงแม้บริเวณส่วนท้องของมันจะดูเหมือนนกกินพืช แต่นักวิทยาศาสตร์พบเศษซากกระดูกชิ้นเล็กๆ ที่อยู่ภายในท้อง นั่นแสดงว่ามันต้องได้กินอะไรบางอย่างก่อนที่จะเสียชีวิต และมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้ออย่างไม่ต้องสงสัยครับ ส่วนความสามารถในการบินนักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะร่อนไปมาท่ามกลางต้นไม้ได้ เท้าของมันบ่งบอกว่าถูกวิวัฒนาการมาเพื่อให้เกาะบนต้นไม้ ท่าทางของมันอาจคล้ายนก แต่พฤติกรรมของมันอาจเหมือนกับพวกกระรอกบินในปัจจุบัน และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งการค้นพบเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่น่าสนใจที่สุดในช่วงนี้ครับ ซึ่งถือว่าได้เปิดองค์ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับไดโนเสาร์บินได้ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน และเชื่อว่าด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้น อาจทำให้เราได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์ใหม่ๆ และต้องมีสักเรื่องที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับทั่วทั้งโลกได้อย่างแน่นอนครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ